Mybuilt channel สวัสดีครับ วันนี้เราบันทึก วิดีโอบนทางด่วนในขณะที่เดินทางไปทำงาน Mybuilt channel วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการหา บุคลากรที่เหมาะสมสำหรับ หน่วยงานของท่านสำหรับองค์กรของท่าน ในที่นี้ผมพูดถึง หน่วยงานก่อสร้างแล้วกันนะครับ Project Manager หรือ Project Director ผู้จัดการโครงการหรือผู้อำนวยโครงการนะครับ เมื่อได้รับมอบหมายให้ ไป เปิดโครงการใหม่นะครับ อันดับแรกก็ต้องมีการจัดทำ organization นะครับ นั่นก็หมายความว่าต้องเขียนแผนผังองค์กรของคุณนะครับ ว่า ตั้งแต่ตำแหน่งDirector ลงมาเป็น Project Manager ลงมาเป็น PE นะสาขา งานโครงสร้างสถาปัตย์สาขางานระบบแล้วก็ระดับล่างมีตำแหน่งอะไรบ้างเนี้ย โปรเจกต์จะต้องสามารถเขียนแผนผังตรงนี้ได้นะครับ นั่นคือต้องรู้ว่าตัวเองต้องใช้ บุคลากรนายช่างโฟร์แมน แอดมิน draftsman store หรือตำแหน่ง operation ต่างๆนะครับ คุณจะต้องคิดให้ออกนะครับ คิดให้ออกเขียนมาอยู่บนกระดาษ A4 A3 เพื่อนำเสนอให้ทาง ผู้บังคับบัญชานะครับ เพื่อรายงานเป็น step ถัดไปนะ อันนี้คือ organization chart นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมมีข้อแนะนำที่จะ ให้ท่านมีหลักในการ จัดหาหรือคัดสรรบุคลากรที่เหมาะสมของท่านนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ต้อง พิจารณาจากบุคลากรที่อยู่ใน องค์กรของตัวเองที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ ถ้าสมมติว่าอยู่ฝ่ายก่อสร้าง อย่างเช่นผมอยู่ฝ่ายก่อสร้างเนี้ยผมก็จะพิจารณาจาก นายช่างโฟร์แมนหรือ staff สายงานอื่นๆที่อยู่ใน under นะครับ คัดออกมาเพื่อ มาใส่ใน organization chart นะครับ เพราะว่า organization chart เขียนไว้แล้วไงสมมติว่าโครงการนี้มีต้องใช้คน 30 คนเนี้ยเราก็ต้องจับมาใส่ จับนายช่างจับโฟร์แมนจับ คนขับเครนครับจับ store มาใส่หรือจับ สถาปนิกมาใส่อะไรเงี้ยมันก็ต้อง ใส่ให้ครบในชาร์ตเมื่อใส่ไปแล้วเราจะมองว่าเอ๊ะมันมีตำแหน่งบางตำแหน่งที่ ไม่มีชื่อก็แสดงว่าเราไม่มีพนักงานในองค์กรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องเป็น หน้าที่นะครับ ของบริษัทหรือแผนกที่รับผิดชอบอย่างเช่นแผนก HR หรือเป็นหน้าที่ของ Project Manager ที่จะต้อง มองหาคนนอกองค์กรนะครับ มองหาคนนอกบริษัทนะครับ เพื่อ มาทำงานกับเรา นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป เป็นหลักในการ จัดสรรพนักงานนะครับ ทีนี้การที่เราจะรับสมัครพนักงาน เราจะต้องมองว่า เวลาเราสัมภาษณ์หรือดูเอกสารการสมัครงานของพนักงานนะครับ เราต้องมองว่าเขามีประสบการณ์อะไรมา เพราะว่า ประสบการณ์ของเขามันหมายถึง ผลงานในอนาคต อย่างเช่นคุณจะเอามา ร่วมงานในการทำ อาคารสูงหรือคอนโดเนี้ย ถ้าดูประสบการณ์เขาทำงานโรงงานมาอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ได้ตรงจุดเราแต่ถ้าประสบการณ์เคยทำงาน คอนโดโอเคก็ น่าสนใจแต่ถ้าดูลงลึกไปแล้วเคยส่งมอบลูกค้าไหมอะไรเงี้ยถ้าเคยก็ยิ่งดีถ้าไม่เคยก็ต้องคุยเรื่องทัศนคตินะว่ามีความมุ่งมั่นแค่ไหนเนี่ยถ้าคุยกันคลิกโอเคเราก็รับไปนะครับอันนี้คือ มุมมองในฐานะที่คิดว่าผลงานในอดีตสะท้อนถึงผลงานในอนาคตได้นะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่ง การศึกษาที่เหมาะสม ประสบการณ์ที่เหมาะสม และก็ทัศนคติที่ ไปกันได้กับองค์กรของเรา ถ้าสามอย่างเนี้ย รวมกันแล้วโอเค เขาเรียกว่าเหมาะสมกับหน่วยงานของคุณ แต่ว่าต้อง พึงระวังนะผมมีข้อที่จะเตือนนิดหนึ่งคือ กับดักของการรับสมัครพนักงานใหม่ เข้ามาในองค์กรของคุณ คือมันเป็นธรรมชาตินะครับคือ ผู้บริหารระดับสูงหรือแบบแผนก ปฏิบัติการระดับต่างๆก็ไม่ได้แตกต่างกันถ้าจะรับพนักงานใหม่นะครับก็จะมองว่าอ๋อคุณ ยังไงนะคือจบจากสถาบันเดียวกันนะครับ มีพื้นเพมาจากบ้านเดียวกันมาจากถิ่นเดียวกัน มีมุมมองเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นกับดักที่ทำให้คุณ รับพนักงานใหม่โดยที่ คุณไม่ได้มองถึง วัตถุประสงค์ของการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องพึงระวังนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรับสมัครพนักงานใหม่ มาร่วมงานในองค์กรเรา นะครับ ต้องตัดกับดักนี้ไปนะครับ จบสถาบันเดียวกัน มาจาก ท้องถิ่นเดียวกันจังหวัดเดียวกันให้ตัดไปให้มองที่ วัตถุประสงค์ของการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมาย อันนี้สำคัญมาก นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อคิดข้อแนะนำนะในการ รับสมัครนะครับหรือคัดสรรหาพนักงานใหม่มาร่วมงานนะครับสำหรับในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการขององค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ แต่ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ